ผมแล้วมี map toxic เข้ามาเป็น map พิษ วางต้นเงิน แล้วก็เร่งเวลาไปเลย ไม่ต้อง auto skip นะผม เซตที่ใช้ก็จะเป็นเซตแบบว่าที่หาจับจ่ายใช้สอยได้ง่าย หาเป็นครอบครองได้ อันนี้ปล่อยไป แต่ก็ไม่ต้อง skip นะ ปล่อยให้มันเดินไป ต้นเงินได้ปั๊มตังค์ อัพ2ตัวหน้าให้เวล4ก่อน ยังไม่ต้องอัพอย่างอื่น ปล่อยหลุดได้อยู่ แต่ถ้ามีบีทรูทอะโอ้โห งานเนี้ยบเลย ชิล จบอย่างไว โอเค2ตัวแล้ว หาไม่ครบ3นะครับผม เผื่อมันหลุดออกมา ปล่อยให้มันปั๊มเงินยาวๆ โอเค ที่เหลือวางต้นเงินได้เลย สแปมไป เดี๋ยวจะมีจังหวะให้ auto skip อยู่นะ ไม่ต้องรีบ โอเค เดี๋ยวต่อไปวางกล้วยตรงนี้ แต่หนอนเนี่ย ประเด็นสำคัญ เราลดเลือดมันก่อน อย่าเพิ่งวางกล้วยครับลดเลือดหนอนไปก่อน น่าจะไหวอยู่ รอดูก่อนครับว่าถ้าจัดการได้ก็วางกล้วยต่อเลย ได้ไหมได้ไหม โอเค กล้วยมา <coughs> กล้วยเป็นตัวที่ OP มากเลยนะ damage เยอะ ตีช้า แต่แรง ระยะก็กลางๆครับผม ไม่ได้ทุเรศ ยิงไม่ถึง อันนี้ auto ไอ skip เลยได้นะ อัพให้เต็มนะครับผม5เวล damage จะ 1,500 เรียบร้อย อันนี้ auto ได้เลย พอเต็ม1ตัว auto ได้อยู่ <coughs> แต่จะมี wave ที่ 20 35 ที่บอสมันออก ตอนนั้นเราต้อง กดคูณ1ครับผมความเร็วคูณ1เพื่อจะดูมันให้ทันอะ มันวิ่งไว วางได้5ตัวนะกล้วย ตัวนี้วางได้กี่ตัวนะ4ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด ผมไปวาง3เหรอ ต้องดูก่อน ผมจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ตัวเมนใส่ไว้ ไอ้พวกนี้ก็ตัวที่หาง่ายๆเปิดกล่องกล้วยก็ หาง่าย อันนี้ก็น่าจะได้ทุกคนก็น่าจะได้แล้วเพราะมีกันเยอะแล้ว ผมเห็นในจำนวนคนที่มีอ่ะ มันหลายอยู่ ก็เลยคิดว่าเซตนี้น่าจะหลายคนสามารถเล่นได้ ไอ้พวกพริกต้นเงินนี่ก็คนได้อยู่แล้ว โกเลมมันก็น่าจะมีคนมีแล้วนะ อย่างก่อนวางตัวลูกโป่งก่อนครับผม อ๋อวางให้4ตัวโอเค ใช่ไหม4ไหม อ๋อโอเค max limit 4ตัว แล้วก็ให้เต็มเลยลูกโป่ง พอวงมันกว้างเนี่ยมันครอบยันนี่เลยได้ยันเนี่ย แต่ยันตัวที่เรา วาง farmer แต่ไอตัวแบบเมื่อกี้ wave 35มันจะวิ่งเร็ว golem วางได้4ตัวขายเลยครับขายตรงนี้เลย เราดู wave 30วางให้มันเยื้องที่สุดนะเนี่ย แล้วก็ปรับตัวตีแข็งแกร่งไว้ ปรับไว้ตัวตีแข็งแกร่ง แล้วตัวตีหน้า2ตัวแข็งแกร่ง2ตัวแล้วตัวนี้ตีตัวที่แข็งแกร่งปรับเหมือนกันครับ เพราะ damage มันได้กระจายไปโดนข้างหลังบ้างไม่ใช่อัดแต่ข้างหน้า เพราะข้างหน้าก็มีหลายอยู่นะนี่ อันนี้ปรับไปเหมือนกันตีตัวแข็งแกร่งตัวเลือดเยอะ เงินประมาณ200,000แล้วไกลแล้ว ช่วยลดเลือดหน่อย เนี่ยปิด auto ก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันโถมมันเต็มเลย ขายเลยต้นเงินนี่ขายได้เลยแล้วก็วาง pig spam ไป พอใกล้ตายแล้วกด skip ออกมาเลย เอาเซตใหม่ออกมา วางไว้เลยได้ใช้อยู่แล้ว pig อะ นี่ตัวนี้เนี่ยโอ้โห วางไว้พลิกนี่สแปมให้หนัก เพราะ damage มัน หลายอยู่นะ เทปสุดท้ายแล้ว วางพลิกเลยรัวๆรัวๆ ปรับหนึ่งก็ได้ปรับหนึ่งแล้ววาง เตรียมขายกล้วย กล้วยไม่ถึงแล้วขายเลย โอเคเต็มสแปมพลิกต่อ ขายขายขายอุ้ย โอเค พอย้ายเสร็จนะ จัดพริกต่อเลย ถ้าจบ แมปหนึ่งอยู่ที่10 กว่านาที ย้ายกล้วยย้ายกล้วยเร็ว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  ถ้าเล่นในคอมแล้ววางง่ายหน่อยนะ ทันไหม วางกล้วยก่อนนะวางพริกดักก่อน โอเคเรียบร้อย สำหรับสายฟรีแล้วแต่ unit ที่จับต้องง่าย เรียบร้อยจบได้10 นาทีพอดีอะ <laughs> โอเค trick ถ้ามี map ใหม่หรืออะไรนะ trick หน้ามัน ลงให้ต่อนะผมส่วนเดี๋ยวจัดแบบ full system ลงอีกรอบนึง เดี๋ยวอัพทางช่อง YouTube เหมือนเดิมครับ เจอกันใหม่เดี๋ยวลง full system อีกเซตหนึ่งให้ดู ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม400แล้ว อยากให้ครบ500สักที ไปเจอกันคลิปหน้า